มืดมาก โอ้สวัสดีครับคุณณรงค์ เสียงได้ยินไหมครับ คุณณรงค์ได้ยินเสียงผมไหม โอ้สวัสดีครับเจ็ดท่านแล้วนะครับเข้ามา เดี๋ยวผมเช็คเสียงนิดนึงก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลุงขาวเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ โอเค เสียงมานะครับ โอ้ หายไปนาน ผมก็คิดถึง เอฟ ซี ทุกๆท่าน จริงๆวันนี้ ตั้งใจจะไป <laughs> นึกว่ามันมีงานที่ภูเขาทอง เพราะว่าผมไม่ได้ไปที่ภูเขาทองนานมากแล้ว จริงๆแล้วที่ภูเขาทองเนี่ยเป็น เรียกว่าเป็นถิ่น เป็นถิ่นที่ผม โตที่นั่นในช่วงของวัยประถมเลยนะ แล้วผมก็ไปเที่ยวงาน ภูเขาทองเนี่ย ทุกปี ก็ <coughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์มา ยี่สิบ นะครับ เข้าชมมาแล้ว แปด นะฮะ ก็ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปภูเขาทอง นึกว่ามีงานภูเขาทองจะไป รำลึกอดีตนะ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเที่ยวทุกปี นะครับ แล้วพอหลังจาก ช่วงโควิดมาเนี่ยงานภูเขาทองก็ไม่มีนะครับ จนกระทั่งมา ช่วงนี้หลายๆที่เขาก็มีงานกันแล้ว ผมก็นึกว่าภูเขาทองมีงาน วันนี้ผมก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์ไป กะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดพา เอฟ ซี ไปเที่ยวงานวัดภูเขาทอง ในช่วงวันลอยกระทงนะ <coughs> แต่พอดี ขับรถไปถึง เอ้า พอเลี้ยวเข้า ผมขับไปตรงลาดดำเนินเนาะ รถก็ติดพอสมควรก็ยังนึกในใจว่า เออ มันคงมีงานวัดแหละ รถติดนะ พอเลี้ยวเข้าสะพานผ่านฟ้าสะพานร้องไห้อะฮะ มองขึ้นไปองค์ภูเขาทอง เอ้า ไม่ได้ห่มผ้าแดง ไม่ได้ห่มผ้าแดง แสดงว่าไม่มีงาน โอ้ พอเลี้ยวเข้าไปในวัดไม่มีงานจริงๆฮะ แต่ว่าชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ จะเป็น อ่า ฝรั่งเป็นอะไรเงี้ยฮะ ตามภาพปกที่ผมไปถ่ายเนาะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ <coughs> นะฮะ ตรง อ่า วิหารหลวงพ่อดำอ่ะ นะครับ ก็จะมีชาวต่างชาตินั่งนั่งกันอยู่อะไรกันอยู่เต็มไปหมด นะครับ แต่ว่าไม่มีงานภูเขาทอง เอ้า ผิดหวัง ไม่มีงาน ก็เลยขับรถวนไปวนมา จะไปตรงคลองโอ่งอ่างก็เงียบๆ ก็เลยตัดสินใจอ่ะขับรถกลับบ้านมานะครับ ก็ไหนๆก็ตั้งใจจะขึ้นไลฟ์แล้ววันนี้ก็เลยไม่มีอะไรก็ขึ้นไลฟ์มาทักทาย เอฟ ซี กันหน่อยก็แล้วกันนะ ขึ้นมาทักทาย เพราะว่าผมเองเนี่ย จะเกิดที่ แถวย่านวรจักรกันแหละนะครับ ถือว่าเป็น กุมารจีนเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ ช่วงนั้นก็ เด็กๆเนาะ ก็เที่ยวที่นั่นนะ ช่วงที่ผมเด็กอยู่นั้นน่ะ แถวนั้นก็ยังแบบ ค่อนข้างจะ เถื่อนๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าจะมีบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายเนี่ยเยอะมากนะครับ ยุคนั้นจะเป็นยุคของ เอ่อเฮียแค้วธนิกุลจะอยู่ที่สวนมะลิ นะ แล้วก็มี สนามม้านะ สนามม้า แล้วก็มี สนามมวยนะ พวกเฮียหงห้าพลังอะไรตอนนั้นผมยังเด็กอยู่นะครับ แล้วก็แถวบ้านผมเองก็จะมี เอ่อ เขาเรียกว่าผู้กว้างขวางนะครับ ก็คือเฮียเล้งนะ เฮียเล้งเขาก็อยู่แถวนั้นนะครับ ตอนเด็กๆก็ <coughs> เห็น ความที่มันเป็น บ้านเมืองที่ยังอยู่ในช่วงยุคสมัยที่ ใครมีอิทธิพลก็ ก็แข็งแรงกันไปอะไรเงี้ยนะ ก็ยังเห็นยิงกันอยู่ เนืองๆเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งฮะ ใน ในซอยบ้านดอกไม้อะนะครับ มันจะมีร้านข้าวต้มปลาอยู่ร้านหนึ่ง ติดกับร้านกาแฟในหงังนะข้าวต้มปลานี่ก็จะเป็นอาเจก ผอมๆ เวลาแกทำข้าวต้มปลาเนี่ย แกไม่ได้เอาข้าวไปต้มนะ แกหุงข้าวไว้เสร็จปุ๊บ เวลา แต่คนเยอะมากร้านแกนะ แกจะเอาข้าวเนี่ยนะฮะ ใส่ ใส่กระชอน ใส่กระชอนแล้วก็เอาลงไปลวก น้ำร้อน ลวกน้ำร้อนเสร็จก็เสด็จน้ำเสร็จก็ตักใส่ชาม แล้วก็เอาปลามาเรียง ช่วงที่แกเรียงปลาเนี่ย แกจะมองชามแบบหน้าแกเกือบเข้าไปในจานอ่ะ เพราะสายตาแกน่าจะสั้นแล้วแกไม่ได้ใส่แว่นอ่ะ อ่า แกก็จะเรียงปลาจัด วางตั้งองตั้งโออะไรของแกนะฮะ ขึ้นไอ้อะไรอะผัก เค็มๆอ่ะ นะฮะ เสร็จแล้วก็ แกก็จะเอา น้ำข้าวต้มอ่ะราด นะ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือ ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย ช่วงที่ผมยังเด็กๆอยู่นะ ผมก็ไปอยู่บริเวณหน้าร้านแกแหละ ไปทำการบ้านกับเพื่อน เพราะว่า ข้างๆร้านแกเนี่ยเป็นร้านอะไหล่ แล้วเพื่อนผมที่เรียนประถมด้วยกัน นะครับ ไปนั่งทำการบ้านที่บ้านเขาหน้าบ้านเขา ปรากฏว่า ช่วงตอนหัวค่ำ มันมีน้องชายของ ผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งเนาะ มากับเมีย ขับรถจิ๊บมานะครับ แล้วก็ ข้างถนนเนี่ย เขาก็จะมีโต๊ะตั้งร้านอาหาร นะเขาก็ถอยรถจี๊ปเข้าจอด ปรากฏว่าไปถอยชนไอ้ รถมอเตอร์ไซค์ ไอ้ดีที ดีทีร้อยยี่สิบห้าอะไรเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นรถคล้ายๆรถวิบากอะนะครับ รถเขาก็ล้ม ล้มเสร็จไอ้ น้องชายของผู้มีอิทธิพลก็ลงมาโวยวาย เจ้าของมอเตอร์ไซค์เขานั่งกินข้าวอยู่ เขาก็ลุกขึ้นมาประคองมอเตอร์ไซค์เขาขึ้น อ่า ประคองมอเตอร์ไซค์เขาขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็มีปากมีเสียงกันแหละ อ่า ทาง ผู้มีอิทธิพลเขาก็ ถือว่าเขาแบบเก๋าในเขตนั้นนะนะเขาก็จัดการตบ ตบ ตบหน้าของไอ้เจ้าของมอเตอร์ไซค์อะนะ อ่า แล้วก็ผู้มีอิทธิพลเขาก็จะมีลูกน้องเขาติดตามไปอีก สามสี่คน เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็ ก็ไม่สู้นะ งั้นผมยังเด็กผมก็ดู เขาก็ไม่สู้ เขาไม่สู้ปุ๊บ แต่เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย อ่า ทางนี้ก็มานั่งกินข้าวกันปกติ เวลาผ่านไป เท่าไหร่ผม ผมไม่ ไม่ ไม่ได้สังเกตนะว่าเป็นเด็กอะ แต่ว่าผ่านไปพักใหญ่ๆแหละ นะฮะ ไอ้มอเตอร์ไซค์ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ขับกลับมาซ้อนเพื่อนมาด้วยนะครับพอจอดรถได้ลงจากรถแค่นั้นแหละ โอ้หนังไทยดีๆนี่แหละฮะ ทั้งปืนสั้นทั้ง เอ็ม สิบหก ฝุ่นตลบควันกบเลยยิงปรืดปรืดปรืดเป็นชุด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  นะครับแล้วก็ปืนสั้นสิบเอ็ดมม นะฮะหรือจุดสี่ห้าเนี่ยแหละ ซัดจะตูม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  แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ ขับรถหายไป ออกหายไปเลย จุดที่ผมพูดอยู่เนี่ยดอกบ้านดอกไม้เนี่ยหรือว่าซอยบ้านบาทเนี่ย มันอยู่ห่างจากกองปราบประมาณ เกือบกิโลได้มั้งประมาณกิโลได้มั้งตอนนั้นกองปราบสามยอดอยู่ตรงนั้น นะฮะ <coughs> กองปราบอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ มาทราบข่าวทีหลัง เจ้าของไอเอน้องชายผู้มีอิทธิพลเนี่ย นะครับถูกยิงไป แปดนัด ตายคาที่ นะส่วนภรรยาที่มานั่งกินข้าวต้มด้วยเนี่ยโดนไปสิบกว่านัด ไม่ตายฮะไม่ตาย นะโดนทั้ง เอ็ม สิบหก โดนทั้ง เอ่อสิบเอ็ดมมแต่ไม่เสียชีวิตนะ เออผมว่าตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่แหละผู้ใหญ่เขาคุยกันว่าเฮ้ยเมียเมียเขารอดตัวเขาเสียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ คราวนี้ก็เป็นหนึ่งประสบการณ์ตอนสมัยที่ผมอยู่แถววรจักร อ่า ส่วนงานวัดเนี่ย มันมีทุกปีนะเมื่อก่อนเนี้ยนะมีทุกปี ในงานวัดก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบตอนเด็กๆเราก็ตื่นตาตื่นใจนะ มันก็จะมีบ้านผีสิงมีละครลิงนะฮะ แล้วก็ มี ปาโป่งนี้เมื่อก่อนยังไม่มีนะ มียิงไอ้ปืนจุกก๊อกอะ แล้วก็ยิงธนูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออยิงธนูยิงจุกก๊อก สาวน้อยตกน้ำ รถบัมชิงช้าสวรรค์ อ่า รถไต่ถัง อะไรเงี้ยฮะแล้วก็จะมี เพลงลูกทุ่ง มีเพลงลูกทุ่ง นักร้องลูกทุ่งก็จะมาปิดวิก ปิดวิก ในในงานวัด ภูเขาทองนะ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศแล้วก็ของกินเนาะก็จะมีพวกไก่ย่างจิรพันธ์ นะฮะแล้วก็ขนมขนมเบื้องขนมเบื้องมีสองอย่างนะขนมเบื้องที่เป็นขนมเบื้องไส้หวานไส้เค็มที่เป็นไส้ ฝอยทองอะไรเงี้ยแล้วก็ขนมเบื้องไข่ฮะที่เขาทอดในกระทะแล้วก็ใส่ถั่วงอกใส่อะไรด้วยเอาไข่ห่ออะไรแล้วก็เขาเรียกขนมเบื้องมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นั่นแหละฮะก็จะมีบ้าบ่งบ้าบินมีโอ้ยขนมเยอะแยะไปหมดนะจริงๆวันนี้ตั้งใจไปเนี่ย จะไปรำลึกจะไปหาของกินด้วย จะไปหาของกินนะก็ แต่ปรากฏว่า มัน ไม่มีงานวัดนะฮะไม่มีงานวัด ก็ไม่รู้ไม่รู้เพราะเหตุใดนะฮะงานวัดที่ภูเขาทองปีนี้ก็ไม่ได้จัด ไม่มีนะครับไม่มีผมก็เลย ตั้งใจจะไป คลองโอ่งอ่างแหละ แต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วมันเงียบๆอ่ะมันเงียบมากๆเลย ก็เลยเออไม่รอก็เลยขับกลับมาเลย นะครับก็ นี่แหละก็เลยตั้งใจว่าเออเดี๋ยววันนี้จะขึ้นไลฟ์คุยกับ เอฟ ซี หน่อยเพราะว่าห่างหายไปเกือบสองเดือนนะฮะ แต่ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่ เอ่อ เอฟ ซี ที่คอยติดตามนะครับ ยังถามหาสารทุกข์สุขดิบกันอยู่นะครับ ยังมีความห่วงใยยังมีการไลน์ มาสอบถามนะครับ เอ่อที่ผมหายไปเนี่ยเพราะว่า ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์เนี่ยตัวผมเองเนี่ย ค่อนข้างจะ ยุ่งมากๆเลยนะครับยุ่งมากๆเลยนะครับเพราะว่าต้อง เคลียร์งานเก่า ที่ค้างอยู่ส่งให้เขาให้จบ นะครับแล้วก็ไม่มีไม่มีคนช่วย นะฮะก็ทั้ง เคลียร์งานทำเอกสารตามงาน ส่งงาน นะครับ ทุกเรื่องเลยนะครับ กว่าจะผ่านพ้นมาได้เบาตัวก็ ข้ามวันข้ามเดือนไปแล้ว นะฮะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะ ถมึงทึงนิดนึงเกี่ยวกับ ความเครียดนะฮะก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะฮะการขึ้นไลฟ์มันจะต้องมีมีความสุขกับการไลฟ์อ่ะ ทีนี้พอมันพอมันมันมันไม่มีความสุขอ่ะมัน มันตึงเครียดอ่ะก็เลยไม่รู้จะไลฟ์อะไรขึ้นมาไม่รู้จะคุยอะไรให้มันมีความสุข ช่วงนั้นผมก็เลยหายไปยังไงก็ ต้อง ขอโทษ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามนะครับคนที่เป็นสมาชิก รวมทั้ง เอฟ ซี ที่รักกันเหนียวแน่น นะครับ หายห่างหายไปไม่ใช่ไม่ใช่ว่า ไม่คิดถึงนะฮะ ก็ยังคิดถึง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับคิดถึงตลอดเลยนะครับ อืม นึกถึงที่ไรก็อยากจะไลฟ์แต่ไม่รู้จะคุยอะไรนะฮะวันนี้ก็จริงๆอยากจะไลฟ์เพื่อพาไปเที่ยวงานวัด ไปดูลอยกระทงเห็นว่าวันนี้วันนี้เป็น เอ่อเป็นวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองที่ จะเกิดจันทรุปราคาด้วยใช่ไหม แล้วก็จันทรุปราคาเที่ยวเนี้ย จะเป็นแบบเต็มดวงโดยที่แบบเราไม่ได้เห็นว่าพระจันทร์มืดบอดไปนะจะเห็นเป็นพระจันทร์สีแดงอิฐนะฮะสีแดงเลือดนั่นแหละนะ เขาว่าจะเป็นฟูลมูลดวงโตมากแต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นนะ ใครเห็นมั่งแล้วฮะมีใครเห็นมั่งแล้วไหม นะถ้าพลาดดูวันนี้เนี่ย ไปอีกสามปีนะครับถึงจะมีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกสามปีข้างหน้านะครับ อืม ตอนนี้มา ยี่สิบ ท่านนะครับ มีใครไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างไหมครับ นี่ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ พอเอารถขับมอเตอร์ไซค์กลับมาถึงบ้านก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็ เนี่ยขึ้นไลฟ์เลย แล้วก็ ออกมาเดินให้เหงื่อมันแตกหน่อย เดินเดินในหมู่บ้านเนี่ยแหละ นะครับ ก็เงียบ ตอนแรกจริงๆว่าในหมู่บ้านนี้ก็เหมือนว่าจะมีจัดงานนะ แต่ก็ ไม่มีละ เงียบหายไปละ จะเป็นเพราะด้วยอะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้ตามไม่ได้ตามประกาศคณะกรรมการหมู่บ้านนะ หรือว่าสระน้ำ ซ่อมบำรุงยังไม่เสร็จก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้สระน้ำเนี่ย รู้สึกว่า กระเบื้องใต้สระเขาแตก แล้วเขาก็ ประกาศหยุดเล่น นะครับ ซ่อมสระน้ำ <coughs> ซ่อมสระน้ำ เนี่ยสระน้ำเนี่ยฮะ <coughs> เนี่ยยังซ่อมไม่เสร็จเลย ซ่อมไม่ทันนะฮะ เพราะมันต้องปูกระเบื้องใหม่หมด เนี่ยฮะ มันต้องปูกระเบื้องใหม่หมดเลย ยังไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้อะไรเลย นะครับ อุปกรณ์ปูนเปิลยังกองอยู่นี่เลย นะ ก็ไม่น่าจะทันก็อาจจะ ยกเลิกงานไป นะครับ ตอนแรกเห็นว่าจะจัดงานลอยกระทงในหมู่บ้านด้วย นะ ก็น่าจะยกเลิกไปแล้วนะครับ โอเคเลยครับ วันนี้ ไอสิ่งที่ตั้งใจ จะพาไปเที่ยวพาไปชม พาไปเยี่ยม ถิ่นเก่าของผม ไปไหว้พระ นะฮะ ขึ้นไปบนภูเขาทอง ไปชมวิวรอบกรุงเทพมหานคร ไปดู ฟูลมูน นะครับ ไปดูฟูลมูน ไปดูพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์สีแดงอิฐ นะฮะ เพราะว่าเกิด จันทรุปราคา แต่ก็ ผิดหวัง นะครับ เพราะว่าไม่มีงานวัด ไม่มีงานวัด วัดเงียบสงบนะฮะ สิ่งที่ตั้งใจไว้ว่าจะพา เอฟ ซี ไปก็ เลย เลยไม่มี อะไรจะดำเนินเรื่องต่อเลยนะครับ เพราะนั้นวันนี้ตั้งใจจะขึ้นแล้วก็ขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ขึ้นมาสักหน่อย แล้วก็ หวังว่าตอนนี้ไปก็จะ หาสาระดีๆนะครับ เข้ามานั่งคุยนั่งมาเข้ามานั่งพูดกับ เอฟ ซี นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า ภารกิจพันธกิจ ที่ ผูกมัดเนี่ย เริ่มคลายตัวแล้วนะครับแต่ยังไม่สิ้นสุดเนาะมันคลายตัวแล้วคลายตัวแล้ว ก็ ตั้งใจไว้ว่าจะ ขึ้นมาไลฟ์ละนะครับก็เตรียมหา ข้อมูลเอ่ยประวัติเก่าๆเอ่ย ประสบการณ์เก่าๆเอ่ยจะเริ่มรื้อฟื้นขึ้นมา นั่งพูดคุยกันอาจจะมีการเดินทางไปนู่นนี่นั่น นะฮะพา เอฟ ซี ไปนะครับ บางสถานที่บางที่บางแห่ง ผมว่า เอฟ ซี เนี่ย ไปมากกว่าผมด้วยนะฮะ ก็เป็นอันว่าอาจจะมาแลกเปลี่ยน ความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ผมจะเดินทางไปเหนือ จะขึ้นเหนือช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะครับจะขึ้นเหนืออาทิตย์สองอาทิตย์นี้ ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ก็ ไปด้วยกันนะครับไปด้วยกัน นะครับดูก่อนว่าผมจะ ขึ้นเครื่องไปหรือ จะนั่งรถไฟไปหรือจะนั่งรถทัวร์ไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวผม เอาตัดสินใจดูอีกทีหนึ่งก่อนนะฮะก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายแหละจะต้องเปรียบเทียบ นะครับว่าถ้าเรา เดินทางโดย <coughs> สายการบินเนี่ย ช่วงเนี้ย นะครับค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าไปรถทัวร์อยู่ที่เท่าไหร่ ไปรถไฟนี่ไม่ต้องพูดถึง มันไม่ถึงที่มันต้องไปต้องไปต่อรถบัสอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับก็เลย ขอเช็คนิด นึงแล้วก็ตัดสินใจอีกรอบหนึ่งว่าจะเดินทางด้วยวิธีไหนนะครับ อือหือ แล้วก็วันนี้ มี หลายท่าน นะครับที่เข้ามาเข้ามาเร็วมากอ่ะ พอขึ้นสด แป๊บเดียวแค่นั้นอ่ะ ขึ้นมาเลยปุ๊บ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 นะฮะก็ขอบคุณทุกทุกท่านมากเลยนะครับที่ยัง ติดตามกันเหนียวแน่นนะฮะ แล้วก็คนที่ทักเข้ามาก่อนเลยก็คือพี่ณรงค์นะครับพี่ณรงค์เนาะ ทักเข้ามาก่อนเลย แล้วก็ ที่อะไรอ่ะ พี อาร์ เนี่ยฮะที่สวัสดีครับลุงขาวเนี่ย อ่านะเป็นท่านที่สองที่ทักเข้ามานะครับก็ สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยขอบคุณด้วยนะครับ ที่ ที่ทักทายกันเข้ามานะครับ อ่ะวันงั้นวันนี้วันนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากจะพาไปสิ่งที่ผมอยากจะพาไปรำลึกเนี่ย มัน มันเป็นไปไม่ได้ละเพราะว่าเขาไม่ได้จัดงานวัดผมผิดเองอ่ะผมไม่ได้เช็คไปก่อน แต่มั่นใจอะไรขนาดเบอร์นั้นขั้นไม่รู้ นั่นมั่นใจมากว่า จะมีงานภูเขาทองเพราะที่อื่นเขามีกันหมดแล้วเนาะ เศรษฐกิจก็ต้องเริ่มขับเคลื่อนตัวเองแล้วไง ใช่ไหมฮะโควิดก็ เริ่มซาไปแล้วก็คิดว่าทางวัดก็น่าจะจัดงานเพราะปีนี้ลอยกระทงอ่ะ นะ ปรากฏว่าไม่จัด นะครับแต่ก็ได้ยินไหมฮะระหว่างที่ผมคุย รอบๆหมู่บ้านผมก็จะมีเสียง พลุเสียงประทัด นะครับอ่าเนี่ยฮะเสียงพลุเสียงประทัดก็ยังจุดกันอยู่ เพราะผมก็เชื่อว่าเป็นความเชื่อแหละว่า พอมันเกิด จันทรุปราคานะฮะ ก็จะมีการ จุดอ๋อนี่ไงฮะจันทรุปราคาเริ่มเห็น เริ่มเห็นดวงจันทร์เสี้ยว ไม่ใช่หลอดไฟนะครับอยู่ทางซ้ายมือนะ ซ้ายมือเนี่ย เนี่ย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 ที่ปลายนิ้วผมเนี่ย นะฮะเริ่ม เริ่มแสง อันนี้เริ่มคลายไหมเริ่มคลายเนาะ นะครับแสงเริ่มออกมา จากมุมนิดๆละนะฮะ อืมนะครับน่าจะเป็น น่าจะเป็นเริ่มคลาย เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปดูอ่านี่ครับเห็นไหม นี่ครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ เริ่มคลายแล้วนะครับเริ่มคลายแล้ว อืม เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ได้ดูวันนี้ก็อีกสามปีนะครับ ถึงจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ โอเคเลยถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยววันนี้ นะครับ โอ้มองด้วยมองด้วยตาเปล่าเนี่ย จะเห็นแต่แสง แสงมุมไม่ใหญ่มากเนาะแต่พอผมซูมซูมซูมกล้องเข้าไปเนี่ย มันจะเห็น เห็นเต็มดวงหน่อยเออเนาะ โอเคเลยนะครับ อืม เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมไม่คุยอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขอ อนุญาต เอฟ ซี ลงไลฟ์เท่านี้ก่อนนะครับเพราะผมไม่รู้จะคุยอะไรสิ่งที่ตั้งใจไว้จะคุยมันเป็นไปไม่ได้ละ นะฮะแล้วเดี๋ยวมาพบกันอีกทีนึงนะครับ ในช่วง วันถัดไปนะครับผมก็จะเริ่ม เก็บ สาระ นะครับหาเรื่อง ที่จะมาเล่าให้ฟังหาเรื่องที่จะมาพูดนะครับพา เอฟ ซี ไปสถานที่ต่างๆนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งยี่สิบสามท่านที่เข้ามาชมนะครับสี่สิบสี่ไลค์ที่กดให้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยครับ วันนี้ผมลุงขาว ขึ้นมาไลฟ์นับว่าเป็นครั้งแรก ที่ห่างหายกันไปนะครับผมจะถือวันนี้เป็นวันเริ่มต้นสตาร์ทของผมแล้วกันนะครับ ขึ้นสิบสองค่ำเดือนสิบสองนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน